ISUZU MU-X คันนี้ราคาป้ายแดงเกือบล้านสามเลยนะคะ มือสองวันนี้ราคาไม่ถึง ห้าแสนแล้วค่ะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ PPV เจ็ด ที่นั่ง เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในตลาดรถมือสอง ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน cc ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ ตัวรถเป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันค่ะ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo NAVI ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ตัวรถยังมีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ค่ะ กระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นเท่ๆแบบนี้นะคะ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกมาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี ค่ะ ชุดแต่ง Freeform รอบคัน สีดำตัดขาวเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุดนะคะ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกครบนะคะ ระบบ Smart Keyless มีกุญแจล็อกเทคค่ะ กระจกข้างโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัว ติดตั้งคิ้วกันสาดสีขาวมาให้แล้วนะคะ มือจับประตูโครเมียมพร้อมชุดกันรอย ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ค่ะ ใส่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ด้านข้างใส่บันไดชุดแต่งสีขาวพื้นดำแบบนี้ค่ะ ด้านบนมีขายึดแหลกหลังคานะคะ แล้วก็ครีบฉลาม ด้านหลังมีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม คิ้วโครเมียม กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยให้อีก สี่ จุดค่ะ ชุดแต่งท่อคู่ด้านล่างนะคะ ฝาท้ายเปิดง่ายค่ะ นั่งเต็ม สาม แถวจะมีพื้นที่วางของประมาณนี้นะคะ พับเบาะแถว สาม เรียบแบบนี้ได้เลย มีช่องเก็บของตรงนี้ให้นะคะ สามารถดึงออกได้ ช่องเสียบสายชาร์จ power outlet สำหรับแถวหลังค่ะ ที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ช่วงล่างสวยเดิม ไม่มีสนิมค่ะ เบาะแถว สอง ปรับพับ เพิ่มพื้นที่วางของได้แบบนี้ค่ะ ภายในเป็นสีดำตกแต่งด้วยลายไม้ เบาะหนังสีเบจทั้งคันนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า แผงประตูสวยมากค่ะ วัสดุต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลย ระบบ Central Lock กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าค่ะ คอนโซลหน้าสีดำสภาพเนียนๆแบบนี้เลย คันนี้เลขไมล์ปัจจุบัน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ มีประวัติเข้า service ศูนย์ ISUZU ตลอดจนถึงปัจจุบันค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงฝั่งซ้าย คอนโซลด้านบนมีช่องเก็บของเปิดปิดได้แบบนี้ค่ะ คันนี้ติดตั้งหน้าจอเพิ่มนะคะ เป็น Android ขนาด สิบ นิ้ว ระบบสัมผัส สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ มีกล้องมองหลังแบบชัดแจ๋วแบบนี้มาให้ค่ะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ระบบแอร์ดิจิตอล มีโหมดออโต้ ช่องเสียบ ยู เอส บี หัวเกียร์หุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้ใหม่ๆเลยแบบนี้เลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำตรงกลางให้ สอง จุดค่ะ ที่วางแขนและช่องเก็บของด้านใน เพดานจะเป็นสีเทานะคะ มีไฟส่องแผนที่ที่บังแดด คันนี้จะมีจอกลางมาจากโรงงานมาให้นะคะ ไฟกลางและปุ่มปรับแอร์ด้านหลัง เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน cc วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ ใช้งานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ คันนี้ติดตั้งโช้ค Profender สองจุดศูนย์ นุ่มหนึบเกาะถนนดีเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปลองขับกันนะคะ
สามพันนี่มันมันดีจริงๆเว้ย
คันเร่งมันอย่างได้
มาตามตีนเลย
รถคันนี้จะเหมาะวิ่งทางไกลมากนะคะ รอบเครื่องมาไวขับมันๆค่ะ เครื่องยนต์ใหญ่ๆแบบนี้ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางได้ดีค่ะ แต่ยังคงความคล่องตัว สวยน่าใช้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อย บาท รถอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ เข้ามาดูรถจริงก่อนตัดสินใจได้เลยจ้า